ตัวนี้โค้ด900กระโปรงยังไม่ได้แยกออกมานะคะ ลูกค้าขา กระโปรงยังไม่ได้แยกออกมาโค้ดเรามีเอาออกมาไหม มีใช่ไหมงานโค้ดเดี๋ยวรอนะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวรอนะ ยีนเหรอลูกค้ายีนผู้หญิงมีไหม เหมือนจะยังไม่ได้แยกออกมาเลย ยังไม่มีนะพี่วันนี้หนูแยกออกมาแบบหลายรายการแล้วแหละแต่ว่ารายการที่เหลือที่ยังไม่ได้ออกมาลูกค้าอาจจะต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะอ่ะมาตัวนี้มาดูงานการตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าชอบ นะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าชอบกันมากเลย คาร์ดิแกนหนานะคะงานคาร์ดิแกนหนาอย่าลืมแยกนะอย่าลืมแยกงาน แยกไว้ถ่ายรีวิวด้วย อ่ะมาตัวแรกค่ะแบรนด์หรือเปล่านิโกแอนค่ะ แล้วก็คือคาร์ดิแกนหนาเขาก็จะเป็นสไตล์แบบว่าผ้าหนางานกระดุมผ้าหน้าอะไรแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะงานแบบว่าลุ้นสวยๆได้เยอะเลยนะตัวนี้แล้วราคาดีมากแม่หนูบอกเลยราคาค่อนข้างดีมากเลยตัวนี้เป็นงาน90กิโลลูกใหญ่นะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้งานคาร์ดิแกนงานไหมพรมหนาของหนูอะแต่ละตัวคือขายดีกันทุกตัวไม่ว่าจะญี่ปุ่นเกาหลี งานอะไรนะจีนนะคะลูกค้าขาคือขายดีทั้งหมดเลยอยู่ที่แล้วแต่แบบว่าเรียกว่า ความชอบของลูกค้าแต่ละคนนะติดกระดุมเม็ดเดียวก็ได้ ความชอบของลูกค้าแต่ละคนเนี่ยอย่างตัวนี้ก็สวยนะสีเขียวเป็นไหมพรมถักเส้นใหญ่ ไหมพรมถักเส้นใหญ่แบบนี้ลูกค้าเขาชอบรุ้นแล้วเอาไปทำราคากันได้เยอะนะคะอันนั้นก็สีเขียวอีกแล้วติดกระดุมผิดเม็ดด้วย <laughs> นะคะ90กิโลตัวนี้ราคา 3,500 บาทเท่านั้นแม่ อุ้ยกินบ้างสิ <laughs> 90กิโล 3,500 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าขาตัวนี้หนูบอกเลยว่า เหมือนที่หนูบอกอะว่าทำไมขายดีทุกป้ายงานมันจะแตกต่างกันนะไม่ใช่ไม่แตกต่างอย่างเช่น งานญี่ปุ่นนะลูกค้าดูได้เขาจะออกโทนสีประมาณนี้ส่วนใหญ่เขาจะออกแบบว่าเนี่ยสวยมาก Uniqlo งานถักอีกแล้วโคตรสวยตัวเนี้ยงานญี่ปุ่นลูกค้าจะชอบความแบบว่ามูจิมินิมอลความ clean ของเขานะลูกค้าค่ะไม่เน้นลายเยอะไม่เน้นคือมันออกสีนะลูกค้าแต่สีเขาจะออกแบบตุ่นๆน่ะสีตุ่นๆแบบ warm tone อะไรประมาณนี้เนี่ยสวยอีกแล้วถักเส้นใหญ่ มาอีกแล้วตุ่นๆแบบ warm tone นะคะลูกค้าค่ะ ออกโทนแบบ warm tone ใช่ไหมลูกค้าแต่ว่าถ้าของงานจีนอะส่วนใหญ่อะมันจะไปทางแบบว่าสีจัดสีสันจัดจ้านออกลวดลายบางทีแบบว่าลวดลายเยอะอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าแล้วแต่ความชอบอันนี้ของ GU ค่ะแล้วแต่กลุ่มลูกค้าชอบนะถ้าถามหนูอ่ะโอ้โหเขาเล่นกันทั้งคู่เขาเล่นกันทั้งคู่เลยบางคนก็คือแบบถ้าถามว่าอันไหนเกิดก่อนก็ต้องญี่ปุ่นอยู่แล้วลูกค้าเกิดก่อนแน่นอนน้องมาก่อนอยู่แล้วนะน้องมาขายความแบบมินิมอลลูกค้าชอบคัดโทนมินิมอลมูจิงานแบบว่า โทนแบบตุ่นๆน่ารักน่ารักแบบเนี้ยเขาชอบกันมากเลยแต่ว่าตอนนี้จีนเราก็มาตีตลาดเวอร์มาก นะ จีนเรามาตีตลาดเวอร์มากลูกค้าเพราะว่าตัวนั้นเขาก็ได้ลวดลายเนาะแล้วแต่ความชอบจริงๆแต่ญี่ปุ่นอีกอย่างหนึ่งที่ได้ลุ้นเลยคือแบรนด์นะลูกค้าได้งานถักเส้นใหญ่ไปลุ้นแล้วได้ลุ้นแบรนด์ด้วยในกระสอบนี้นะ90กิโลตัวนี้ราคา 3,500 บาทค่ะพี่ 3,500 บาทค่ะเดี๋ยวขอรหัส CF ลูกรีวิวหน่อย
งองู17
งองู17ลูกรีวิวหนูให้ส่วนลด300ค่ะงองู17นะคะลูกรีวิวส่วนลด300ราคา 3,500 รีวิวเหลือ 3,200 บาทค่ะลูกค้าค่ะนี่ตัวที่รุนจะโชว์ก็สวยโชว์ได้เลยน่ารักมาก น่ารักมากลูกค้ามันอาจจะมีติดไปนะโอเคมันอาจจะมีติดสวมหัวไปบ้างนะลูกค้าเล็กน้อยนะไม่กี่ตัวนะคะงองู17ลูกรีวิวโซเอาเรียบร้อยขอบคุณมากค่ะ งานสวยค่ะพี่ขาตัวนี้ก็สอบใหม่นะลูกค้าราคา 3,500 บาทใครจะรับพิมพ์รหัส
ต่อเต่า10
ต่อเต่า107นะคะลูกค้าขาลูกใหม่ต่อเต่า107มาได้เลย ใครจะรับลูกใหม่ต่อเต่า107ราคา 3,500 บาทตัวนี้หนูขายดีทุกล็อตนะเข้ามากี่ล็อตกี่ล็อตก็คือขายดีออกเรื่อยๆตลอดเลยลูกค้าค่ะไม่ใช่เรื่อยๆสิต้องบอกว่าหมดไวนะมันหมดไวนะลูกค้าค่ะเป็นงานสวยๆเลยตัวเนี้ยบอกเลยว่าเล่นได้นะคะลูกค้าเล่นได้เลยลูกค้าเอาไปแบบว่าช่วงเนี่ยก่อนหนาวว่าลูกค้าเอาไปซักอบหน่อยนะน้องจะฟูฟ่องแบบโอ้โหงานดูใหม่ฉ่ำมากเลยแล้วแบบบางทีเห็นลูกค้าถ่ายรีวิวส่งมาให้ดูเนาะเขาเอาไปเรียงโทนเรียงสีกันแบบว่าสวยมาก นะคะ ลูกใหม่นะคะลูกค้าขาต่อเต่า107นะราคา 3,500 บาทใครจะรับลูกค้าสามารถ CF เข้ามาได้เลยนะตัวนี้บางทีมันก็อาจจะมีติดแบบว่าตัวยาวไปนิดนึงนะลูกค้าแบบว่าตัวไหมพรมคุมยาวอะไรแบบนี้ก็มีติดไปบ้างเล็กน้อยนะคะลูกค้าแล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลยนะเนี่ย Uniqlo อีก Uniqlo อีกนะคะลูกค้าอันนี้ก็ป้ายห้อยมาเลย ฮะ
เขียนได้ไง
เห็นในตาดีนั่งดูอยู่มีการถามด้วยพี่เห็นได้ไงนี่งานป้ายห้อยมาเลยลูกค้าอุ้ยสวยมากตัวนี้ ตัวนี้สวยมากลูกค้าเอาจริงๆอ่ะพวกงานไหมพรมแบบผ่าหน้าพวกเนี้ยถักเส้นใหญ่ๆอ่ะหนูเคยเห็นเขาไลฟ์สดขายกันอ่ะบางคนอัพได้แบบว่า25ก็มีนะลูกค้าบางคนเอาไปทำแบบว่าจนเหมือนมือหนึ่งอ่ะเอาไปซักเอาไปอบติดป้ายเองจนเหมือนมือหนึ่งเขาขายแบบถ้าใน IG ก็ราคาสูงขึ้นไปอีกนะคะลูกค้าตัวเนี้ยคือแบบว่าใครที่แบบสายออนไลน์อ่ะเอาไปได้เลยนี่แล้วก็ตัวนี้ตัวยาวของที่รูนถืออยู่ Uniqlo ไหมนี่ Uniqlo ตัวยาวแบบนี้ซื้อในช็อปไม่รู้ตัวนึงก็เป็นพันแล้วมั้งลูกค้าแพงนะตัวนึงก็เป็นพันแล้วพี่มาลุ้นในกระสอบ 3,500 ได้ นะพวกงานแบรนด์อุ้ยสวยมากของ GU อีกแล้วค่ะ GU งานถักเส้นใหญ่ออกอีกแล้วคือลุ้นถักเส้นใหญ่ได้หลายตัวนะหนูบอกเลยลุ้นถักเส้นใหญ่ได้หลายตัวเลยนะแม่ตัวนี้ตัวยาวก็มีออกนะตัวยาวอ่ะหนูตีให้อาจจะประมาณ 20-30% นะลูกค้าขาของกระสอบนะ 20-30% ของกระสอบนะคะลูกค้าขาส่วนใหญ่ก็คือเขาจะเน้นไปทางตัวสั้นซะมากกว่านะนี่สวยอีกแล้ว สวยอีกแล้วจำนวนตัว งาน90กิโลตัวนี้หนูตีให้ประมาณ จำนวนตัว 250-300 บวกลบนะคะลูกค้าค่ะแต่ถ้าออกงานหนาๆเยอะงานถักเส้นใหญ่เยอะก็อยู่ประมาณ 25 นะ250 บวกลบตัวโดยประมาณนะคะ250 บวกลบตัวโดยประมาณเลยงานแบบว่าลายๆก็มีออกนะลูกค้าแต่ว่าเขาก็จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาจะเน้นแบบสีพื้นซะมากกว่านะตัวนี้ 3,500 นะลูกค้าค่ะ 3,500 บาทงานน่ารักมากเลยใครจะรับลูกใหม่ต่อเต่า107มาได้เลย ส่วนลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าจะ F รายการอื่นเข้ามา CF ในไลฟ์ได้นะเพราะว่าบางคนแบบว่าอยากดูไลฟ์ไปด้วยอ่ะแล้วก็แต่ฉันยังไม่ได้อยากได้งานในไลฟ์อยากได้รายการอื่นลูกค้าดูไปด้วยแล้วก็ CF รหัสอื่นไปด้วยก็ได้นะนี่สวยสีน้ำตาลนะคะสามารถ CF รหัสอื่นมาได้เรื่อยๆเลยถ้าตัวไหนยังว่างอยู่นะลูกค้าเดี๋ยวจะมีลิงก์รวมยอดแจ้งเตือนไปให้นะส่วนตัวไหนที่หมดแล้วก็คือพี่พิมพ์ไปมันก็จะไม่มีอะไรแจ้งกลับมานะแปลว่าตัวนั้นหมดแล้วนะคะลูกค้าขาถ้าหมดแล้วก็คืออาจจะต้องรออัปเดตหลุดจองกันอีกทีหนึ่งอาจจะใช้เวลาในการเช็คยอดนิดนึงนะคะลูกค้าขาเพราะว่า วันเปิดจองอย่างเงี้ยแชทจะค่อนข้างเยอะเนาะกว่าแชทจะนิ่งเราต้องใช้เวลาในการทยอยเช็คอีกทีหนึ่งนะหรือไม่งั้นอ่ะบางครั้งก็จะมีกรณีที่ ลูกค้าที่เรียกว่าอะไรอ่ะโอนยอดแล้วส่งสลิปมาในแชทแต่ว่าไม่ได้แนบสลิปหรือว่าบันทึกสลิปในลิงก์ที่รวมยอดไปให้นะคะลูกค้าค่ะบางทีมันก็อาจจะมีระบบทวงยอดอัตโนมัตินะคะลูกค้าค่ะลูกค้าอย่าเพิ่งวีนะ แปลว่าตัวนั้นอ่ะพี่ยังไม่ได้แนบในลิงก์นะระบบมันเลยทวงเพราะว่ามันจะแยกสัดส่วนกับ Facebook อยู่แล้วนะระบบ CF นะคะลูกค้าค่ะใครที่แบบว่า โอนและแจ้งในแชทแล้วถ้ามีระบบทวงไปพี่สามารถส่งแจ้งแอดมินอีกรอบนึงก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวแอดมินมาไล่เช็คอยู่แล้วนะคะลูกค้าขา สามารถแจ้งได้เลยนะ หรือถ้าเกิดว่าแบบอยากเอาชัวร์ๆเลยลูกค้าแนบสลิปได้เลยนะ ในลิงก์นะลิงก์ที่รวมยอดไปแนบและใส่ที่อยู่จัดส่งพร้อม อะไรนะยอดที่พี่ CF แล้วก็เวลาที่ CF ตามสลิปได้เลยนะคะ ลูกค้าคะนี่มาดูงานกันต่ออีกนิดนึงนะ เดี๋ยวให้ลูนโกยหน่อย โกยได้เลย มา ตัวนี้มันแบบว่า อุ๊ยสวยอะสีแดงตัวนั้น สีแดงตัวนั้นมีลายด้วย ไม่ เลือดหมู แดงเลือดหมูตัวนั้นสวยอุ้ยอันนี้ก็สวย สีครีม อุ้ยอันนี้น่ารัก น่ารักในมือ ติดกระดุม <laughs> ติดกระดุม น่ารักมาก มันแต่งแขนแบบแอบเห็นเขาดึงขึ้นมา น่ารักมากลูกค้า จับโทนแบบมินิมอลให้หน่อย จับโทนมินิมอลให้ลูกค้าดูหน่อย ว่ามันจะออกโทนประมาณไหนนี่ตัวนี้ออร่ามากดูแขนดิ โคตรน่ารักเลย ใส่ไม้ได้เลยนะ 3,500 พี่บอกเลยคุ้มมาก และพี่ได้งานกระสอบใหญ่เนาะอย่างของงานจีนอ่ะ มันจะเป็นงาน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสีสันเยอะลวดลายเยอะใช่ไหมมันจะเป็นลูก 45 กิโลตัวนั้นก็ราคา 3,900 เนาะแต่ว่าลูกค้าก็คือแบบว่าได้สีสีเยอะได้ลายเยอะได้อะไรเยอะ แต่ว่าจำนวนตัวมันก็อาจจะน้อยกว่ากันเนาะอย่างตัวเนี้ยมัน 90 กิโลอุ้ยน่ารักมากจำนวนตัวมันจะค่อนข้างมากกว่า ราคามันอาจจะถูกลงกว่า แต่ว่าก็คือจะได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน clean clean minimal แบบนี้เลยเนี่ยโทนมินิมอลน่ารักมากแม่ โทนมินิมอลน่ารักมาก ประมาณนี้เลยนะ โทนสีตุ่นๆก็มีออกเยอะนะคะ เอาไปลุ้นกันได้ ส่วนใหญ่งานญี่ปุ่นเขาจะชอบลุ้นโทนแบบมินิมอลซะส่วนใหญ่อะหนูบอกเลย ขายดีนะ เหมือนที่บอกอันนี้เมื่อกี้ก็ Uniqlo สีชมพู สีชมพู Uniqlo เมื่อกี้ก็สวยนะคะ เนี่ยถักเส้นใหญ่ยังมีออกเรื่อยๆ เดี๋ยวดูแบบว่างานถักแบบเส้นใหญ่ๆให้ลูกค้าเลยก็ได้ว่ามันออกเยอะจริงเนี่ย แบบตัวเนี้ยสวยนะคะ งานโทนสีสวยทั้งนั้นเลยโอ้โหมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว 3,500 ค่ะพี่สวยมากตัวเนี้ย 3,500 บาทสวยมาก ถ้าพี่อยากได้นะ ลูกใหม่นะต่อเต่า 107 มาได้เลย นะคะต่อเต่า 107 เนี่ยตัวที่เฟิร์นถือสวยมาก โคตรสวย 3,500 พี่ได้งานถักแบบเนี้ยไปโคตรคุ้มเลยหนูบอกเลยนะ แล้วเป็นลูกแบบลูกใหญ่อะ90 กิโลสลัดได้หรือยัง <laughs> สลัดแขนไม่หลุดสักทีนะ สวยๆเลย นี่สีดำตัวนี้ของแบรนด์เหรอ
แบรนด์อาซุยพี่
โอ้ เออ สุดยอด
ลอง search
อาซุย <laughs> เนี่ย นี่ GU ต่อ แบรนด์ออกดี หนูบอกเลยญี่ปุ่นนะคะใครที่แบบว่าลูกค้าใหม่นะลูกค้าใหม่ๆอ่ะส่วนใหญ่ของหนูที่เข้ามาเนาะลูกค้าจะมาชอบงานแฟชั่นของทางจีนกันเยอะ แต่ว่าถ้าลูกค้าเก่าๆอ่ะแจ้งตามตรงลูกค้าเก่าจะชอบเล่นพวกญี่ปุ่นเกาหลีนะคะส่วนลูกค้าใหม่ก็จะมางานจีนเผื่อใครที่แบบว่าอุ๊ยอันนี้น่ารักอะของเฟิร์นอะโชว์มาก่อนน่ารักมากแบรนด์ปะเอิร์ธ ใช่ไหมแบรนด์เอิร์ธนี่ อันนี้แบบอยากจะ spoil ลูกค้าใหม่นะเผื่ออยากจะลองนะคะว่าเอ้ยทำไมลูกค้าเก่าๆเขาถึงได้ชอบเล่นงานญี่ปุ่นกันจังเลยทั้งที่แบบว่ามันไม่ได้ลายเยอะไม่ได้สีสันเยอะขนาดนั้นแต่ทำไมญี่ปุ่นแบบโอ้โห อยู่ยงคงกระพันเหลือเกินนะลูกค้าหนูแนะนำลูกค้าลองได้นะมาลองตัวถูกๆก่อนได้ว่ามันมีความแตกต่างกันเนาะเหมือนที่บอกว่าถ้าบางคนได้ลูกค้ากลุ่มแฟชั่นก็สีสันเยอะๆงานใหม่หน่อยงานลวดลายเยอะเขาก็จะชอบไปเล่นงานจีนกันเนาะแต่ถ้าใครแบบว่าอยากได้ความแบบว่าลุ้นแบรนด์อะลูกค้ากลุ่มเล่นแบรนด์อะไรพวกเนี้ยตัวเนี้ยได้ลุ้นแบรนด์ได้งานแบบสไตล์ clean clean minimal ได้เลยนะคะวิอะไรเลอคอก ใช่ไหมนี่มีของเลอคอกไปด้วยวิไหมพรมของเลอคอกหรอไม่ค่อยเห็นเลยนะคะเนี่ยงานแบรนด์แบบนี้เลยลูกค้าด้านหลังของที่ฟ้าถืออยู่ก็น่ารักเป็นสีแบบสีดำๆเข้มๆดำเทาประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยวโชว์ในราวให้หน่อย ซาร่าซูมแบรนด์ไปเลย ซาร่ามาอีก 3,500 นะอ่ะเดี๋ยวดูในราวหน่อยนะให้ลูกค้าดูทรงเวลาใส่ไม้งานจะออกประมาณนี้เลยนะคะลูกค้าสวยๆเลยโอ้โห ดูดิลูกค้าตัวสั้นตัวยาวก็คือค้าปนไปนะแต่ว่าส่วนใหญ่หลักๆก็คือจะออกงานตัวสั้นจะมากกว่านะคะลูกค้านี่สวยมาก Uniqlo งานถักเส้นใหญ่มาอีกแล้วสไตล์แบบตัว crop ก็มีออกนะลูกค้าตัวนี้งานสไตล์ crop ก็มีออกนะอุ้ยนี่งานแฟชั่นสไตล์แฟชั่นออกขนาดเขาออกแฟชั่นแต่สีเขาก็จะไม่ได้แบบว่าเป็นโทนแบบจัดจ้านนะเขาจะเป็นโทนแบบประมาณนี้เลยลูกค้าตุ่นๆ clean clean ถ้าดูในกล้องอ่ะลูกค้าสีมันอาจจะแบบมองเหมือนสีมันจะเก่าลูกค้าแต่มันไม่ได้เก่านะเพราะว่าพวกงานญี่ปุ่นอ่ะเขาจะชอบแบบ warm tone ไว้ก่อนอ่ะคือถ้าเป็นเขียวก็จะไม่ได้เขียวแบบเขียวจัดสีเขียวแบบเข้ม อะไรขนาดนั้นหรือชมพูก็จะไม่ได้แบบออกสไตล์ชมพูบาร์บี้เขาจะออกตุ่นๆแบบว่าอึมครึมนิดนึงนะสีเขาจะประมาณนี้เน้นแบบว่าโทนอบอุ่นไว้ก่อนนะคะลูกค้าขาตัวนี้นะน่ารักน่าเล่นมากป้ายโกดค่ะลูกค้าตัวนี้นะงานญี่ปุ่นป้ายโกดเลยงานสวยๆเลยนะใครอยากได้นะตามมา CF ลูกใหม่ได้ต่อเต่า107เลยรีวิวหนูขายแล้วรีวิวสวยมากพี่ นะรีวิวขายแล้วนะลูกใหม่ 3,500 บาทราคาดีลูกใหญ่ด้วย 3,500 ไม่ใช่งาน 45 กิโลเป็นงาน 90 กิโลนะคะลูกค้าค่ะต่อเต่า107เข้ามาได้เลย คัดได้เยอะคัดได้เยอะเลย แอบกินน้ำ นะคะนี่สวยๆมีแต่งแบบแต่งคอแต่งแขนด้วย นะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเป็นขอดูก่อนเอางานอะไรดี เดี๋ยวเลือกงานให้